กลับมาจากมิลานไปไหนมา
เพิ่งกลับมาวันนี้เลยค่ะ
ค่ะไปทำอะไรมาเอ่ย
เมื่อตอนบ่ายก็คือไปถ่ายนิตยสารมาค่ะ ก็อยากให้ติดตามนะคะ ก็
เป็นแนวไหนยังไง
เป็นแนวแบบ อลังการค่ะ
อลังการนี่คือหน้าผมชุดครบใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะก็เป็นแนวแบบเหมือนเล่มนี้เหมือนเป็นเล่มแฟชั่นนะคะเขาก็เลยอยากให้ดูเป็นแฟชั่นแล้วก็เสื้อผ้าก็เป็นแบรนด์ของอิตาลีทั้งหมดเพราะว่าเราไปถ่ายที่มิลานค่ะ
ค่ะ
ก็เพิ่งกลับมาเลยค่ะ กลับมาปุ๊บก็มางานนี้เลยค่ะ
ค่อนข้างจะแน่นเหมือนกันเนาะไปแค่4 วัน
คิว
ใช
เองเห่นื่อยไหมคะ
ก็ เหนื่อย ก็เหนื่อยนิดนึงค่ะ ก็โอเคไม่เหนื่อยมาก
คิวช่วงนี้ค่อนข้างแน่นเหมือนกัน
ใช่ก็ เรื่อยๆค่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณกระแสตอบรับทุกอย่างเลยอะค่ะ
ค่ะ
คือทำให้ต้ามีงาน โดยเฉพาะพี่ก้องคู่จิ้นนี่นะ
ค่ะยังไปมาเนี่ยค่ะมีโอกาสได้พักผ่อนบ้างไหมคะริต้าหรือว่าทำงานอย่างเดียวเลย
ค่ะ ตอนนี้ยังเลยค่ะยังเลยก็ทำงานอย่างเดียวค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ที่ได้กลับไปที่เดนมาร์กไปเยี่ยมคุณพ่ออันนั้นก็คือเราได้พักผ่อนไปแล้วค่ะตั้ง2 อาทิตย์
ค่ะ
แล้วพอริต้ากลับมาปุ๊บริต้าก็เลยทำงานอย่างเดียวเลยใช่ค่ะ
หลังจากนี้ลุยยาวเลยไหมคะ
ก็อีกยาวเลยค่ะ ก็อย่างน้อยก็ต้องถ่ายละครให้จบก่อน
ตอนนี้ลิต้ามีละครกี่เรื่อง
ตอนนี้เรื่องเดียวค่ะของพี่หน่อยบุษกรนะคะ เรื่องทางเดินแห่งรักค่ะ
ค่ะ
กำลังถ่ายทำอยู่ก็ใกล้จะจบแล้วก็เห็นผู้ใหญ่บอกว่าก็คงจะได้ดูกันในปีนี้นะคะ แล้วก็กำลังจะเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่ง
ก็คือละครต่อเนื่องเลยเนาะ
มาต่อเนื่องเลย
อีกอันนั้นช่วงปลายปีค่ะ
อ๋อ
เหมือนปีนี้
อีกเรื่องหนึ่งเป็นปลายปีค่ะ
เหมือนปีนี้เป็นปีทองของตัวเองเลยไหม
อุ้ยไม่ค่ะริต้าว่า ริต้าก็คือมาเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ายอมรับว่าเหมือนเป็นช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่เหมือนคนอินกับละครแล้วก็อินกับเอื้อกับเกณฑ์หลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีงานคู่เกิดขึ้นจากที่ไม่เคยมีงานคู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เรื่องที่กำลังจะเปิดใหม่นี่เรื่องอะไรคะ
ค่ะ เป็นความลับอยู่เลยค่ะ เพราะว่าเป็นปลายปีเลยอะค่ะยังบอกไม่ได้
อ๋อ ใช่พลอยหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
พี่ริต้าได้พอรู้คร่าวๆบ้างหรือยัง
ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ แต่ว่ามีคนมาถาม
ค่ะ
ไม่ได้มีเรื่องนี้ติดต่อมาเลยนะคะ ต้องบอกก่อนไม่มีจริงๆค่ะ
เห็นเขาแว่วว่าแบบพี่ริต้าจะมาถือแทนพี่จินนี่ในเรื่องนี้
ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีคนติดต่อมาเลยจริงๆค่ะ ที่จะตอบรับไปเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ริต้าค่ะขอย้อนไปถึงเรื่องถ่ายแบบจะได้ดูเมื่อไหร่
ค่ะ จะได้ดูเมื่อไหร่อะคะเห็นเขาบอกว่าช่วงเดือน อะไรนะ ไม่แน่ใจอะ
คือพิเศษกับทุกครั้งที่ริต้าถ่ายมา
ใช่ อันนี้เหมือนเป็นเล่มแฟชั่นก็คือจะได้ดูแฟชั่นกันเต็มที่เลยอะค่ะ ค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้ไปคนเดียวไม่ได้มีพี่ขันไปด้วย
ทางนี้ไปคนเดียว เพราะว่าพี่ขันอยู่ที่อเมริกาตอนนี้ค่ะ เหมือนต่างคนต่างแยกไปทำงาน
เหมือนต่างคนมีงานต่างประเทศตลอดเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ต่างคนมีงานต่างประเทศพอดีเลยช่วงเดียวกันเลย
ค่ะ ค่ะเวลาเจอกันลำบากไหมคะลิต้า
ก็ ช่วงนี้ก็แบบเหมือนยุ่งนิดนึงอะค่ะแต่ก่อนหน้านี้เขาก็ไปกับเราไปอยู่เดนมาร์กแล้วก็กลับมาก็เหมือนอยากให้ตั้งใจทำงานอย่างเงี้ยค่ะดีแล้วค่ะ
เขาเป็นห่วงเรื่องการพักผ่อนหรืออะไรของเราบ้างไหมคะ
ห่วงค่ะก็ห่วงเราก็ห่วงเขาเหมือนกันก็ปกติเราก็
เขาจะดูแลเรื่องอะไรบ้างส่วนใหญ่
ดูแลเรื่องอะไรบ้างทุกอย่างเลยค่ะเขาเป็นคนแบบน่ารักอะค่ะ เป็นเหมือนคะ
แล้วพี่ล่ะคะ
อ๋อต้องดูแลสิคะ ต้องมีบ้าง
พี่ต้าค่ะอย่างนี้ถ้าเกิดมีเวลาว่างก็จะพากันไปกลับไปหาคุณพ่อบ่อยๆหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ก็ต้องปีหนึ่งก็ครั้งหรือสองครั้งอะค่ะ ใช่
พี่